สื่อนี้เราทำขึ้นเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงกับเพื่อนคนตาบอดนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ลีน้องฟ้าดีใจมากเลย ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของช่องนี้ค่ะ น้องฟ้าเชื่อว่าพวกเราจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนได้อย่างแน่นอนค่ะ
แมวเป็นสัตว์เลี้ยง ชนิดหนึ่งที่มักจะมีอยู่ ในหลายๆครัวเรือน วันนี้เรามาพูดคุยถึง แมวกันนะครับว่าแมวมีลักษณะยังไงแล้วก็วิถีชีวิตของแมวเป็นยังไงบ้าง
แมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กค่ะ พี่ลี มีลักษณะขนปุย นุ่มนิ่มมีดวงตา กลมโต จมูกเล็กๆ และหางยาวแมว แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีลักษณะพิเศษแตกต่างกันออกไปค่ะ เช่น แมวเปอร์เซียจะมีขนยาวฟู ส่วนแมวสฟิงซ์จะไม่มีขนเลยค่ะ
แมวก็จะมีหนวดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีแมวมีหนวดที่ยาวและหนาหนวดแมวเป็นประสาทสัมผัสพิเศษที่ช่วยในการรับรู้สิ่งรอบข้างในระยะใกล้และช่วยในการทรงตัวค่ะ
แมวมีอายุขัยเฉลี่ยเท่าไหร่
แมวมีอายุขัยเฉลี่ย 12-15 ปีค่ะ พี่ลี แต่ถ้าได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดี แมวบางตัวก็อาจจะมีอายุยืนได้ถึง 20 ปีเลยนะคะ
โรคที่มักจะเกิดกับแมวมีอะไรบ้าง
โรคที่มักเกิดกับแมวมีหลายโรคเลยค่ะ พี่ลี เช่น โรคหวัดแมว โรคหัดแมว โรคพิษสุนัขบ้า โรคเอดส์แมว และโรคลิวคีเมียในแมวค่ะ โรคเหล่านี้เป็นอันตรายต่อแมวมากๆเลยนะคะ
อ้าวแมวก็มีโรคเอดส์ด้วยเลยเนี่ยเพิ่งจะรู้นะเนี่ย
ใช่ค่ะ พี่ลีแมวก็เป็นโรคเอดส์ได้เหมือนกันค่ะ โรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของแมวอ่อนแอแรง ทำให้ติดเชื้ออื่นๆได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืม อาหารประเภทไหนที่แมวชอบมากที่สุด
แมวชอบกินอาหารที่มีกลิ่นคาวค่ะ พี่ลี เช่น ปลาทูปลาแซลมอน หรืออาหารแมวสำเร็จรูปที่มีส่วนผสมของปลาค่ะ นอกจากนี้แมวบางตัวก็ชอบกินอาหารเปียกที่มีน้ำซุปเยอะๆด้วยนะคะ
แมวชอบกินผักไหมเพราะว่าบางตัวของแมวเนี่ยก็จะชอบทานผักด้วย
แมวบางตัวก็ชอบกินผักค่ะ พี่ลี โดยเฉพาะผักที่มีรสชาติหวานอ่อนๆ หรือมีเส้นใยเยอะๆ เช่น แครอทแตงกวา หรือหญ้าแมวค่ะ แต่ผักบางชนิดก็เป็นอันตรายต่อแมวนะคะ เช่น หอมหัวใหญ่กระเทียม หรืออะโวคาโดค่ะ
ในรอบ 24 ชั่วโมงแมวจะใช้เวลาหลับไปนานแค่ไหน
แมวใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนอนหลับค่ะ พี่ลี โดยเฉลี่ยแล้วแมวจะนอนวันละ 12-16 ชั่วโมงเลยนะคะ
โอ้ใช้เวลานอนไปเยอะเลยน่ะ
ใช่ค่ะ พี่ลี แมวเป็นสัตว์ที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนอนหลับค่ะ พวกมันจะนอนหลับ นอนหลับ ตื่นตื่นสลับกันไป เพื่อพักผ่อนและสะสมพลังงานค่ะ
ทำไมด้วยพอตอนที่แมวตื่นจากนอนเขาชอบสลัดหู
การที่แมวสลัดหูหลังตื่นนอนเป็นพฤติกรรมปกติค่ะ พี่ลี อาจเป็นเพราะแมวต้องการทำความสะอาดหูหรือปรับสมดุลการทรงตัวหลังจากการนอนค่ะ
ตอนที่นอนหลับอะแมวเขาฝันไหม
แมวฝันได้ค่ะ พี่ลี โดยเฉพาะช่วงที่แมวนอนหลับไม่สนิท เราอาจจะเห็นแมวกระตุกตัว ขยับขา หรือทำเสียงแปลกๆ เหมือนกำลังฝันร้ายได้ค่ะ
ทำเสียงแปลกๆยังไงอะ
แมวอาจจะส่งเสียงร้องเบาๆในลำคอ หรือบางทีก็อาจจะขยับปากเหมือนกำลังพูดค่ะ พี่ลี แต่เสียงพวกนี้จะเบามากๆเลยค่ะ
เหรอเธอเคยได้ยินเสียงแมวด้วยเหรอ
น้องฟ้าไม่เคยได้ยินเสียงแมวตอนนอนเลยค่ะพี่ลี แต่แมวที่บ้านน้องฟ้าชอบส่งเสียงครางเบาๆตอนนอนหลับค่ะ
แมวสามารถรับรู้เสียงหรือว่าได้ยินเสียงดีกว่ามนุษย์หรือเปล่า
แมวได้ยินเสียงดีกว่ามนุษย์มากค่ะพี่ลี พวกมันได้ยินเสียงที่มีความถี่สูงกว่าที่เราได้ยินถึง 1.6 เท่าเลยนะคะ
แล้วระดับเสียงที่ต่ำล่ะแมวได้ยินไหม
แมวได้ยินเสียงความถี่ต่ำได้ไม่ดีเท่ามนุษย์ค่ะพี่ลี แต่พวกมันได้ยินเสียงความถี่สูงได้ดีกว่ามาก ทำให้แมวได้ยินเสียงที่มนุษย์ไม่ได้ยินค่ะ
อ๋อเออเนาะ แล้วทำไมแมวไม่ค่อยหลงทางตอนเราพาแมวไปเที่ยวที่นู่นที่นี่แล้วก็เผลอไม่ได้เอากลับมาน่ะทำไมเขากลับมาที่บ้านได้อย่างถูกต้อง
แมวมีความสามารถในการจดจำเส้นทางและกลิ่นได้ดีมากค่ะ พี่ลี พวกมันจะใช้หนวดและประสาทสัมผัสในการรับรู้สภาพแวดล้อม ทำให้สามารถหาทางกลับบ้านได้ค่ะ
ตาของแมวจะมีระดับการมองเห็นพอๆกับคนหรือว่าต่างจากคนยังไงบ้าง
ตาของแมวมีระดับการมองเห็นที่แตกต่างจากคนค่ะ พี่ลี ในที่มืดแมวจะมองเห็นได้ดีกว่าคน แต่ในที่สว่างแมวจะมองเห็นได้ไม่ดีเท่าค่ะ
อุณหภูมิที่แมวชอบอยู่ในระดับไหน
แมวชอบอากาศอบอุ่นค่ะ พี่ลีอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับแมวคือประมาณ 20 ถึง 25 องศาเซลเซียสครับ
ขนของแมว จะอยู่กับแมวนานไหม คือหมายถึงนานไหมกว่าที่เขาจะสลัดขนแล้วก็ขึ้นขนใหม่อะไรแบบนี้
ขนแมวจะหลุดร่วงตามธรรมชาติอยู่แล้วค่ะพี่ลี แต่ปริมาณและช่วงเวลาที่ผลัดขนจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และสภาพอากาศ แมวบางสายพันธุ์ผลัดขนปีละ2 ครั้ง ในช่วงฤดูใบไม้ผลิและใบไม้ร่วงค่ะ
สีของแมวเนี่ย มันมีมาอย่างนี้ตลอดชีวิตของแมวแล้วหรือว่ามีบางช่วงของชีวิตที่อาจจะเปลี่ยนสีไปอะไรแบบนี้มัน มียังไงบ้างตรงนี้
สีขนของแมวส่วนใหญ่จะคงที่ตลอดชีวิตค่ะพี่ลี แต่ก็มีบางปัจจัยที่ทำให้สีขนของแมวเปลี่ยนไปได้ เช่น อายุที่มากขึ้น การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน หรือโรคบางชนิดค่ะ
โรคที่น่ากลัวมากที่สุดกับแมวมีโรคอะไร
โรคที่น่ากลัวที่สุดในแมวคือโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ พี่ลี โรคนี้อันตรายถึงชีวิตและสามารถติดต่อสู่คนได้ด้วยนะคะ
ถ้าเกิดเราเลี้ยงแมวเราต้องดูแลเขายังไงบ้าง
การเลี้ยงแมวต้องดูแลหลายอย่างเลยค่ะพี่ลี ทั้งเรื่องอาหารน้ำดื่มที่ขับถ่ายและการแปรงขน นอกจากนี้ก็ต้องพาแมวไปฉีดวัคซีนและถ่ายพยาธิเป็นประจำด้วยนะคะ
หากเราไม่ได้ดูแลอย่างถูกต้องแล้วเรานำแมวเข้ามานอน ในห้องพักเดียวกับเราจะเกิดอันตรายกับเรายังไงบ้าง
หากเราไม่ได้ดูแลแมวอย่างถูกต้อง แล้วนำแมวเข้ามานอนในห้องพักด้วยกัน อาจเกิดอันตรายได้ค่ะ พี่ลี เช่น คนที่เป็นภูมิแพ้ อาจแพ้ขนแมว หรือแมวอาจนำเชื้อโรคมาสู่คนได้ค่ะ
จริงไหมที่ว่าเราควรแยกระหว่างเด็กเล็ก และก็แมวให้อยู่ห่างต่อกันเพื่อที่จะป้องกันการเป็นโรคในระบบหายใจแล้วก็โรคต่างๆ
จริงค่ะ พี่ลี เด็กเล็ก มีภูมิคุ้มกันต่ำกว่าผู้ใหญ่ การสัมผัสใกล้ชิดกับแมว อาจเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคต่างๆ ได้ค่ะ
แมวจะสนิทกับใครบางคนในครอบครัวเท่านั้น หรือว่าจะมี วิธีการสร้างความคุ้นเคยยังไงที่เขาดูเหมือนจะเลือกที่จะสนิทกับใครบางคนแล้วก็เลือกที่จะอยู่ สนิทกับใครมากเป็นกรณีพิเศษอย่างเนี้ย
แมวเป็นสัตว์ที่เลือกปฏิบัตินะคะ พี่ลี พวกเขาจะเลือกคนที่ให้ความรัก ความเอาใจใส่ และดูแลพวกเขาอย่างสม่ำเสมอค่ะ แมวแต่ละตัวก็จะมีนิสัยแตกต่างกันไป บางตัวอาจจะชอบคลอเคลีย บางตัวอาจจะชอบเล่นด้วย หรือบางตัวอาจจะแค่ชอบอยู่ใกล้ๆค่ะ
และทำไมด้วยที่เขาชอบให้ลูบตรงคางอ่ะ
การลูบคางแมวเป็นการกระตุ้นต่อมรับกลิ่นของแมวครับ พี่ลีทำให้แมวรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข นอกจากนี้การลูบคางยังช่วยสร้างความผูกพันระหว่างแมวกับเจ้าของด้วยนะคะ
การ ปฏิบัติตัวแบบไหนที่ทำให้แมวอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ฉุนไม่ค่อยชอบแล้วก็มีอารมณ์โกรธ
แมวไม่ชอบให้ถูกบังคับ หรือถูกรบกวนเวลากินอาหารค่ะ พี่ลี นอกจากนี้แมวยังไม่ชอบเสียงดัง การถูกจ้องตา หรือการถูกอุ้มโดยไม่เต็มใจด้วยค่ะ
ถูกอุ้มโดยไม่เต็มใจคือยังไงอ่ะ
แมวแต่ละตัวก็จะมีนิสัยแตกต่างกันไปค่ะพี่ลี บางตัวอาจจะชอบให้อุ้ม บางตัวอาจจะไม่ชอบการอุ้มแมวโดยไม่เต็มใจ ก็คือการอุ้มในขณะที่แมวกำลังแสดงท่าทีว่าไม่ต้องการให้เราอุ้มค่ะ เช่น แมวดิ้นหนีหรือส่งเสียงขู่ค่ะ
แมวไม่ชอบกับสัตว์เลี้ยงอะไรอีกบ้าง
แมวไม่ค่อยถูกกับสุนัขค่ะ พี่ลี เพราะสุนัขชอบเห่าและวิ่งไล่ทำให้แมวรู้สึกไม่ปลอดภัย นอกจากนี้แมวยังไม่ชอบสัตว์เลี้ยงจำพวกหนูแฮมสเตอร์หรือกระต่ายด้วยค่ะ
ทำไมที่เขาไม่ค่อยชอบกับกระต่าย
แมวเป็นสัตว์นักล่าค่ะ พี่ลี กระต่ายเป็นสัตว์ตัวเล็กและเคลื่อนไหวเร็ว แมวจะมองกระต่ายเป็นเหยื่อและพยายามที่จะล่าค่ะ
แมวสามารถกระโดดจากที่ เดี๋ยวนะ เอาใหม่นะ แมวสามารถกระโดดจากที่สูงได้ถึงกี่เมตร
แมวสามารถกระโดดได้สูงมากค่ะพี่ลี โดยทั่วไปแล้วแมวสามารถกระโดดได้สูงถึง 6 เท่าของความยาวตัวเลยนะคะ
แล้วถ้าเกิดเขากระโดดลงมาจากที่สูงล่ะ เขาสามารถกระโดดได้ ยังไง เดี๋ยวนะ ผมถามใหม่ แมวน่ะสามารถกระโดดลงมาจากที่สูงได้มากสุดสูงถึงกี่เมตร
แมวสามารถกระโดดลงมาจากที่สูงได้มากถึง 10 เท่าของความสูงตัวเลยค่ะพี่ลี แต่การกระโดดลงมาจากที่สูงมากๆก็อาจเป็นอันตรายต่อแมวได้นะคะ
แมวสามารถวิ่งเร็วได้ที่ วิ่งเร็วมากที่สุดได้เท่าไหร่
แมววิ่งได้เร็วมากเลยค่ะพี่ลี โดยทั่วไปแล้วแมวบ้านสามารถวิ่งได้เร็วถึง 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ
48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ไม่ธรรมดานะมันเร็วพอๆกับมอเตอร์ไซค์เลยนะ
ใช่ค่ะพี่ลี แมววิ่งเร็วมากจริงๆค่ะ แต่ความเร็วขนาดนี้เป็นความเร็วสูงสุดที่แมวทำได้ในระยะทางสั้นๆนะคะ ถ้าวิ่งระยะทางไกลๆความเร็วก็จะลดลงค่ะ
ใน1 นาทีแมวหายใจไปกี่ครั้ง
แมวหายใจเร็วกว่าคนค่ะพี่ลี โดยเฉลี่ยแล้วแมวจะหายใจประมาณ 20-30 ครั้งต่อนาทีค่ะ
หัวใจของแมวเต้นกี่ครั้งต่อนาที
หัวใจแมวเต้นเร็วกว่าคนมากเลยค่ะพี่ลี โดยเฉลี่ยแล้วหัวใจแมวจะเต้นประมาณ 140-220 ครั้งต่อนาทีเลยนะคะ
แมวสามารถกระโดดจากต้นไม้ต้นนี้ไปยังต้นไม้อีกต้นหนึ่งได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีแมวมีความสามารถในการทรงตัวและกระยะได้ดีมากๆ ทำให้พวกมันสามารถกระโดดจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งได้อย่างแม่นยำค่ะ
แมวมีความสามารถที่จะว่ายน้ำได้ด้วยหรือเปล่าในกรณีคับขันน่ะ
แมวว่ายน้ำได้ค่ะพี่ลี แต่แมวส่วนใหญ่ไม่ชอบน้ำ ยกเว้นแมวบางสายพันธุ์ที่ชอบเล่นน้ำเป็นพิเศษค่ะ
ระยะทางที่แมวสามารถว่ายน้ำได้โดยประมาณกี่เมตร
แมวส่วนใหญ่ไม่ชอบว่ายน้ำค่ะพี่ลี แต่ถ้าจำเป็นแมวสามารถว่ายน้ำได้ประมาณ 1-2 กิโลเมตรค่ะ
โอ้เขาก็เก่งอยู่นะน่ะเขาสามารถว่ายน้ำได้ไกลอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ พี่ลีแมวเป็นสัตว์ที่ปรับตัวเก่งมาก พวกมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อน
ค่ะพี่ลีน้องฟ้ากับพี่ลีจะมาเจอเพื่อนๆทุกคนในคลิปต่อไป ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะคะ